ใส่ได้นี่หว่า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะฮงโฮฮงจูบุมาแวะทักทายทุกคนนะคะ เอาไหน มาแล้วสำเนาถูกต้องจูบุแล้ว หนูนวลจันทร์ค่ะสำเนาถูกต้องจูบุค่ะ
เอา
บาย
เอา โบกมือหน่อย
ไอ้นี่ไม่เคยไปไหนตกใจตลอดเลยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวพามาดูอินดี้หน่อยค่ะ อยู่กับคุณครูฝึกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Dog Playground ค่ะ อันนี้เป็นคุณครูฝึกว่ายน้ำของน้องๆนะคะ คุณครูเข้ากล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้
สวัสดีครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะ พา หลานๆแล้วก็ลูกๆของดาวนะคะ ไปว่ายน้ำคุณครูคะมันมีฝึกอะไรกันบ้างคะที่ Dog Playground แห่งนี้คะที่ว่ายน้ำอะค่ะ
อ่าก็จะให้น้องเขาได้ออกกำลังกายครับผมแล้วก็อ่า
ค่ะ
แล้วก็ว่ายน้ำบำบัดครับผม
ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ ที่แบบว่าขาไม่ค่อยแข็งแรงก็มากายภาพบำบัดได้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมก็จะมาว่ายน้ำบำบัดก็คือให้เขา อยู่ที่อาการเขาครับถ้าถ้าถ้าอาการหนักก็จะถ้าอาการเขาหนักก็จะ
ค่ะ
อ่าให้เขาว่ายอยู่กับที่ใส่ชูชีพแล้วก็ อ่าใส่สายแขวนไว้แล้วก็ให้เขาว่ายอยู่กับที่ครับผมแต่ถ้าเขายัง อ่าประคองตัวได้อยู่ทรงตัวได้อยู่ก็อาจจะแบบปลดชูชีพถ้าเขาว่ายเป็นอยู่ก็ให้ให้เขาว่ายเองอะไรเงี้ยฮะ
อย่างเนี้ยไม่เคยว่ายเลยตัวเล็กเนี่ยค่ะ ประมาณขวบหนึ่งว่ายควรจะประมาณกี่นาทีดีคะ
อ่าจริงๆว่ายครั้งแรกเนี่ยเราว่ายไม่เกินยี่สิบนาทีอยู่แล้วเพราะว่าหมาเล็กเนี่ยปกติแล้วเขาว่ายประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณครูค่ะแล้วที่นี่นอกจากมีสระว่ายน้ำแล้วมีบริการในส่วนของอะไรอีกบ้างคะ
อ่าก็จะมีรับฝากเลี้ยงครับผมแล้วก็มีรับฝึกครับผม
ค่ะ ค่ะทั้งหมาใหญ่หมาเล็กมีหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูคุณครูชื่ออะไรคะ
อ่าจอร์จครับผม
คุณครูจอร์จนะคะ มาเจอกันที่ Dog Playground นะคะ ย่านถนนพระรามสองหรืออยู่ใกล้ๆมหาชัยเมืองใหม่นั่นเองนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ถึงคิวของ หมาพันธุ์ใหญ่ของเราแล้วนะคะ จะได้ลงสระแล้วนะคะ
<laughs>
ขอบคุณคุณครูจอร์จมากเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดาวพาไปดูบรรยากาศของ Dog Playground นะคะ เป็นร้านของคุณจิ๋วนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ มีทั้งรับฝากเลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะคะ ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ รวมถึงมีสระว่ายน้ำแล้วก็สนามขอบอกเลยว่าเยอะมากค่ะ แพนแพนนะคะ นี่เราใช้ตากล้อง <laughs> คือแบบสนามเยอะมากนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกๆของเรานะคะ จะสามารถที่จะแบบว่าวิ่งเล่นได้สบายนะรับทุกพันธุ์เลยนะคะ ทุกสายพันธุ์เลยนะคะโอ้นี่มีน้องคอกี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก ชื่อน้องอัลมอนด์โอ๊ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เหมือนกัน
เหมือนกันครับผมอันนี้ชื่อกิ้วครับผม
<laughs> นึกว่า นึกว่าอัลมอนด์ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะคะ กลับข้างก่อน นึกว่าน้องอัลมอนด์
น้องชื่อน้องจิ้ว
ชื่ออะไรนะคะ
จิ้ว
จิ้ว คล้ายๆชื่อเจ้าของเลยค่ะคุณจิ๋ว <laughs> ชื่อน้องหมาอย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่นะคะแบบว่าจะไปเที่ยวในวันหยุดนะคะวันหยุดต่อเนื่องวันหยุดยาวๆนะคะหรือว่าอยากพาน้องหมานะคะมาแบบวิ่งเล่นนะคะออกกำลังกายหรือว่ามาฝึกนิสัยเขานะคะให้มีระเบียบวินัยสามารถมาได้ที่ร้าน Dog Playground นะคะถนนพระรามสองนะคะสามารถมาได้ตลอดเลยนะคะก็วันเวลาเปิดนะคะเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะคะ Dog Playground นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเรามารับมานะ <laughs> พาไปดูสระว่ายน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะแบบว่าโปรโมทให้เพื่อนนิดนึงนะคะเพราะว่า เมื่อปีปีสองปีที่แล้วนะคะดาวก็มาถ่ายรูปกับเขาแบบว่าอยู่ทั้งวันทั้งคืนแบบว่าอยู่เป็นบ้านตัวเองไปเลยนะคะเดี๋ยวช่วยโฆษณาให้เขาหน่อยนะคะดูแม่ออกมาไม่ได้เลยเดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเนี่ยค่ะอันนี้นะคะเป็นสนามวิ่งเล่นนะคะเยอะมากๆเลยส่วนด้านนี้ก็ จะเป็นนะคะโรงแรมของน้องหมานะคะ มีหลายโซนค่ะ นี่ น้องอัลมอนด์นะคะให้ดูใกล้ๆ เมื่อกี้แอบถ่ายรูปน้องอัลมอนด์ไปแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูสระน้ำแล้วก็สถานที่ของ Dog Playground กันนะคะสนามเยอะมากค่ะ เพื่อนๆทักทายตลอดนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูอันแล้วก็มีนะคะ ในส่วนของ อาบน้ำตัดขนสุนัขด้วยนะคะ อันนี้เป็นสนามนะคะ สนามของเด็กน้อยค่ะหมาพันธุ์เล็กๆนะคะก็จะมาวิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำของน้องหมานะคะ ขอย้ำนะคะว่ารับทุกสายพันธุ์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เล็กหรือว่าพันธุ์ใหญ่มหึมานะคะที่ Dog Playground นะคะก็รับฝากเลี้ยงรับสอนนะคะสำหรับน้องที่ต้องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะให้น้องเนี่ยมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะคะก็สามารถเอามาฝึกเลี้ยงที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโซนของ ที่พักผ่อนนะคะของคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโซนด้านในนะคะ โอเคนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวดาวจะพา น้องหมามา ว่ายน้ำแล้วนะคะ เป็นสระคนนะคะ <laughs> สระคนลงได้ไหมโอเค นั้นเดี๋ยววันนี้นะคะก็ เออเดี๋ยว น้องจะลงได้เลยไหมเนาะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าตัวเล็กจะสามารถว่ายได้เลยไหม เอาว่ายเลยก็ได้เนาะ เอาเอาน้องว่ายเลยก็ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราข้างของข้างบนสักครู่
อ๋อโอเคยังไม่พร้อม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะตอนนี้น้องสนามจะมีเยอะมากค่ะนี่ คือ มีสนามว่างตลอดให้น้องได้วิ่งเล่นนะคะออกกำลังกายกันนะคะ ปลอดภัยค่ะปลอดภัยมากนะคะ นี่ค่ะ คือรั้วรอบขอบชิดมากเลยนะคะ สนามสนามสิบโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยอยู่บ้านทำไมซ่าฮะไอ้นวลจันทร์ พอไปที่อื่นนะนะอือหือ พอมาที่อื่นเนี่ยนะ เป็นหมาหงอยไปเลยจ้ะ <laughs> เป็นหมาหงอยไปเลยจ้ะ วันนี้เราก็จ้าประจำนะคะวันนี้ <laughs> บังคับขู่เข็นค่ะเอาพี่ฟงมาช่วยถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราพาหมาวิ่งเล่นหน่อยดีกว่าใช้ใช้ถือกล้องหน่อยค่ะ มาวิ่งลูก เร็วมา ไปเพาะสระว่างใช่ไหมคะ
อ่าพอดีว่ามีคิวครับ บ่ายสามมาพอดีเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเอาเขาไปนั่งเล่นห้องนู้นก่อนแล้วกัน
ครับผมได้ครับ
โอเค สระว่ายน้ำมีคนเขาจองคิวก็ถ้าเกิดว่าจะเอามาว่ายน้ำต้องจองคิวนิดนึงนะคะเพราะว่าจะมีลูกค้าประจำนะคะ วันนี้ จูบูบายบายไปก่อนวิ่งได้รอบเดียวนะจูบูลาไปก่อนนะคะอย่าพึ่งนะคะลาให้ครบกันค่ะไหนอินดี้มา อินดี้มา อินดี้บายบายไปก่อนนะคะ สิงโตน้อยค่ะแม่ดาวตัดเอง
หันหน้าให้กล้องหน่อย
สิงโตน้อยค่ะ ช่างเก่านะคะ ตัดแบบนี้ <laughs> เจ๊งกระบงแน่ค่ะ
ซิมบ้าซิมบ้า
มันขี้ทู่นะคะ อ่า ไหนวันจันทร์เราบาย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 นะคะ อันนี้นะคะหลานยายหลานยายนะคะ หลานยายอยู่บ้านซ่ามาก พอมานี่แหละโอ้โหไม่ไหวเลย บายบายไปก่อนนะคะอย่าลืมแวะมานะคะ Dog Playground ถนนพระรามสองค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> บาย
อ่ะกดปิดใช่ไหม